ด่วนนะครับไทยกัมพูชาปะทะกันอีกรอบหนึ่งใช้คําว่าอย่างเป็นทางการหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมามีการยิงประทะกันตลอดนะครับแต่ว่าช่วงเช้ากัมพูชามีการเพิ่มกําลังแล้วก็ใช้อาวุธหนักยิงเข้ามาในหลายพื้นที่ของประเทศไทยตอนนี้7จ็นาฬกาสานาทีมีรายงานว่าทหารไทย01นะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสเราใช้ F16 นะครับไปหย่อนไข่ พื้นที่ที่เราไปหย่อนไข่หรือว่าไปเสิร์ฟไข่ให้แต่ช่วงเช้านะครับก็คือพื้นที่บริเวณช่องอานมา้าเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางกัมพูชาได้มีการใช้อาวุธหนักมีการใช้ปืนใหญ่แล้วก็เครื่องกระสุนลูกระเบิดทําให้ฝ่ายไทยซึ่งประจําการอยู่ที่ฐานอนุพงศ์นะครับศูนย์ไปหนึ่จะรับบาดเจ็บสแล้วตอนนี้ทาง F16 กก็มีการไปเสิร์ฟไข่แล้วก็หย่อนไข่ให้กับ ทางกัมพูชาอีกหลายจุดเลยนะครับขณะเดียวกันเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีรายงานว่ากัมพูชาได้มีการเสริมกำลังนะครับ23นาฬิกากองกำลังกัมพูชาได้มีการเตรียมความพร้อมขั้นสูงสุดนะครับเป้าหมายของเขาต้องการจะยิงนะครับเข้ามาในเมืองชั้นในของจังหวัดชายแดนไทยนะครับเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับในพื้นที่ช่องบกนะครับตรวจพบ เครื่องยิงจรวดหลายตัวของกัมพูชา RM70 นะครับเข้าสู่อำเภอจอมกระสันในจังหวัดพะวิหารแล้วมีกําลังพลเรือนของเขาก็คือชาวบ้านของเขาอบพยพไปเตรียมพร้อมแล้วนะครับตีหนในพื้นที่ช่องจอมช่องสม็ดตรวจพบการเคลื่อนย้ายของจรวด BM21 และก็ไทย 90B นาฬิกา25นาทีนะครับอกองกําลังกัมพูชาได้มีการออกคําสั่งกําหนดเป้าหมายอาวุธ ในการยิงนะครับพื้นที่บ้านกาชาัยน้อยตะบนปราสาทตร์อำเภอบ้านด่านและสนามบินบูรีรัมย์นอกจากพื้นที่ทางภาคอีสานแล้วนะครับตอนนี้กองกําลังบูรพาซึ่งดูแลพื้นที่ของสระแก้วก็มีการให้ประชาชนที่อยู่บริเวณชายแดนสระแก้วอบพยพนะครับตอนนี้ส่งกําลังใจให้กับเหล่าทัพครับ